ต่อไปก็เป็นวิธีการวางไกด์บนรองพื้นที่ สำเร็จเสร็จสิ้นและเคลือบไว้แล้วนะเป็นที่นิยมของการบิวคันเบ็ดในประเทศไทยนะแบบนี้นะครับเชิญชมได้ โอเคนี่เป็นแบบที่3เนาะ อันนี้เราก็จะมาทำแบบเดิม แต่อันเนี้ยจะ ต้องเป๊ะๆหน่อยนะเพราะเราวางไว้หมดแล้ว เราวางไว้หมดแล้วเราวาง หัวท้ายกลางอะไรไว้หมดแล้วกัน วางแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ ญี่ปุ่นทั้งคู่นะญี่ปุ่นทำแบบทั้งสองอย่างแบบนี้ก็ทำนะ Carpenter ทำแบบนี้นะ Carpenter ก็ทำแบบนี้ ส่วน หลายๆยี่ห้อ ก็ทำแบบนี้แล้วก็ช่างบิ้วเมืองไทยก็ชอบทำแบบนี้ อันนี้เราต้องวัดให้ชัวร์นะเพราะว่า เราได้กำหนดไว้แล้ว center อะไรกำหนดไว้แล้ว 17.95 ฮะ 17.95 เราต้องวัดให้ค่อนข้างชัวร์นะก่อนนี้ต้องวัดให้ค่อนข้างชัวร์ตอนระวาง โอเค อันนี้คือจำเป็นต้องใช้ table tie เลยและถ้าไม่ชัวร์เนี่ยเลื่อนปั๊บ space ของช่องสองช่องเนี่ยจะไม่เท่าไม่สวย มันการพอมันเลื่อนแล้วมันจะไม่สวย ถ้าหนังยางมัดให้อยู่ได้หนังยางเส้นใหญ่มัดให้อยู่ก็ได้แต่เราก็จะไม่รู้อีกว่า space มันเหลือเท่าไหร่เพราะหนังยางมันไปบังเนาะ หนังยางมันไปบัง อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราทำเนาะบางคนบอกใส่กาวไม่เอาเราเอาเทปไทยมัด โอเค อันนี้เราจะ พันดำอย่างเดียว พันดำอย่างเดียว ใช้แบบกระดาษกาวเนาะใช้แบบกระดาษกาว มีปัญหาแล้ว นี่เป็นไกด์มือสองอ่ะกล้องทำมาดูนี่เห็นไหมว่ามันกระดก อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะทางนี้อันนี้เขาสอนไว้หนังสือนะหนังสือเพิ่งเปิดเจอในหนังสือหน้า200กว่านะ200กว่านะถ้ามันมีปัญหาอยู่เนี่ย ว่าเนี่ยเขาสั่งเลยว่าให้ดัดนะกลับลงมาดัดเนี่ยเขาสั่งอยู่เลยเนี่ยว่าขาไกด์กระดกเห็นไหมเนี่ย หน้าที่177เรามองข้ามไป มาเจอกับตัวเองนะขากระดกเอาลงมาใหม่เอาลงมาใหม่คลิปอาจจะยาวนิดนึงตัดใหม่นะครับ เอาลงมาทำการดัดใหม่ ทำให้มันยาวไปนิดหนึ่งคลิป เนื่องจากเป็นไกด์เก่าที่รื้อมานะมันก็ยาว กระดก ครั้งนี้แอน หนังสือประมาทไม่ได้จริง เราคิดว่าเขาไม่รู้ที่ไหนได้ดันรู้ <laughs> รู้ก่อนเรา แต่งก่อน อยากกระดก โอเค ใหม่วางใหม่นะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ความไม่รอบคอบทำให้เสียเทปท้ายไปหนึ่งวง หนึ่งเส้น อีกอย่างหนึ่งถามว่ารู้ได้ไงว่าเราวางไกด์3ตัวนี้ตรงกันเราใช้แสงเนาะใช้แสงอันนี้เสริมให้นิดหนึ่งใช้แสงใช้เงาของแสงให้มาตกที่ขาไกด์เท่าๆกัน ไม่ใช่ว่าเราแบบเล็งเก่งอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเล็งแล้วนะเราใช้แสงจากด้านบนนะที่เราวางไว้แต่ต้นของแท่นทำคันเบ็ด ครับ รัดให้แน่น โอเค นี่วางไม่ยากเท่าไหร่อันนี้คือวางไม่ยากเท่าไหร่แต่ต้องวางให้เป๊ะ ขาต้องดัด เห็นไหมว่าเราวางสีดำไว้เพื่อเป็นการสตาร์ทสีดำง่ายๆ เราจะสตาร์ททับหลังสีอะไรเราก็จะต้องตัดขอบ นั้นไว้เนาะ โอเค รอบแล้ว อันที่ขาดไม่ได้คือ ชอบจริงๆ อันนี้ชอบจริงๆเมื่อไหร่ผลิตขายครับนะ PSB เมื่อไหร่จะได้ไอ้เนลออกมาให้คนไทยใช้ถ้าสั่งเมืองนอกนะถ้าสั่งเมืองนอกของนอกนะของยี่ห้อดังนะ เขาก็จะไม่ได้มีตัวกดนี่เขาจะมีแต่เพาะโค้งๆอันนั้นมันจะค่อนข้างแพงนะผมเคยเอามาอันไม่กี่ตังค์นะมาแจกสมัยก่อน20กว่าปีแล้วมาแจกมันก็ค่อนข้างจะไม่แพงแต่ตอนนี้ไปเช็คราคามัน700กว่าถึง800บาทนะครับโอ้โหมันไม่ไหวจริงๆนะครับ
สักพักครับอีกสักพัก
อันนี้ถ้าเราทำเองได้ใช้งานถ้าเราทำเองได้ใช้งานนี่ไม่ได้ยกยอนะดีกว่าเขาอีกเพราะว่าเราใช้ตรงประเภทของเขาจะใช้ไว้เฉพาะ ขูดนะ ของเรามีดันด้วยเราชอบดันนะคนไทยเนี่ยเห็นไหมไว้ดันได้ด้วย เอาอีกแล้ว สิ่งที่เราชอบทำหายก็คือที่เสียบ <laughs> โอเค แล้วก็ตัด โอเค ทำการตัด สอด แบบนี้นะตัดให้เหลือได้เอามือกดนะแล้วดึง45องศา แล้วก็ตีโอเค แบบที่ หนึ่งรองพื้น แบบไม่เคลือบรองพื้นแบบเคลือบไม่มีหัวรองพื้นแบบเคลือบมีครบนะ3อย่าง วันนี้ก็สอนตั้งแต่การ ขึ้นได้แบบไหนจบได้แบบไหนแบบง่ายๆนะสไตล์การซ่อมนะฮะสำหรับใหม่มือใหม่นะโอเคขอบคุณครับถ้าชอบก็ กด Subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งให้นาออสด้วยนะครับ ขอบคุณครับนี่ก็คือคลิปทำคันเบ็ดง่ายๆนะ by นาออส จากนาออส by PSB Acrylic ถ้าชอบก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe สำหรับนาออสด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ